สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับเราเช่นเคยนะครับ ส่องเหรียญ Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตราคากันเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาเหรียญกันนะครับวันนี้เป็นเหรียญ พระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษา สมเด็จ พระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับ เเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ กระสาบโลหะสองสีนะครับ สีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญสิบบาทครับ ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียงนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับผม วันครบรอบวาระของเหรียญนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด วันที่ประกาศใช้คือวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เหรียญนี้ถือว่าผลิตน้อยนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ คิด ดูจากเหรียญอื่นๆนะครับ ที่ผลิต สาม ล้าน สี่ ล้าน เหรียญนี้ผลิตแค่ หนึ่ง ล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมในท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็ ราคาก็ ค่อนข้างสูงขึ้นขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ส่วนรายละเอียดของเหรียญเนี่ยลองไปค้นดูใน ช่องของเรานะครับ เคยทำ ไว้ให้แล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ ราคา ก็ ราคาขายนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หรืออาจจะไปกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ช่วงนี้ราคายังยังลงอยู่นะครับ ส่วนราคาที่ร้านรับซื้อเรา ไม่น่าจะเกิน ห้าสิบ บาทนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ถึง สามสิบ หรือกว่านั้นถ้ามีจำนวนเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ก็เรื่อง ร้านที่รับซื้อก็ลองค้นหาใน Google ดูนะครับ ก็ส่วนผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ คุณผู้ชมท่านใดถามเข้ามานะครับ รับซื้อเหรียญนั้นไหมเหรียญนี้ไหม ช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับว่ายังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ coin error หรือเหรียญที่ผลิตผิดพลาดอะไรเงี้ยก็ลองมาคุยกันนะครับ อาจจะรับซื้อก็ได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องการเหรียญพวกที่ผิดพลาดนะครับ อย่างเช่นเหรียญพระเศียรตรง เหรียญสองหัวเหรียญสองก้อยอะไรเงี้ยลองลอง ลองคุยกันดูนะครับ เหรียญพระเศียรตรงผมเคยทำคลิปไว้ให้ชมแล้วนะครับยังไงก็ลองเข้าไปค้นชมกันดูนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ